การกระทำของเจ้าภาพกัมพูชาครั้งนี้นะ อย่างที่คุณจะได้เห็นในคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ เป็นการกระทำที่ไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆต่อชาวโลกนะคะ มันแสดงถึงความเป็นตัวตนเป็นอัตลักษณ์ของกัมพูชาอย่างแท้จริงนะ การกระทำแบบนี้นะ เป็นที่ประทับใจของคน ทั่วเอเชียหรือว่าทั่วอาเซียนหรือก็คนเขมรด้วยกันหรือไม่นะ คุณมาดูนะ แม้แก่คนที่เป็นเขมรด้วยกันก็ยัง รับการกระทำนี้ไม่ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะแกล้งทำเป็นรับไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าในสายตาของชาวโลกนะ เจ้าบ้านเจ้าภาพที่จัดกีฬาทำอาการลักษณะกิริยาเช่นนี้นะ มันแสดงถึงความไร้สปิริตนะคะ ไร้อารยะ นะ ไร้การศึกษานะคะ มันบ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าประเทศของคุณไม่พร้อมที่จะก้าวออกมาสู่เวทีโลกนะ มานี่มาฟังนะ การกระทำของคุณเนี่ย ฟังในมุมมองของคนกัมพูชา ซึ่งผู้ที่โพสต์เนี่ย ชื่อว่าฮุนมานีหรือเปล่านะเขาว่าเป็นลูกชายฮุนเซนนะคนนี้นะเขาก็โพสต์ว่าไงเขาบอกว่าการกระทำที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะแพ้ชนะในจิตวิญญาณนักกีฬาเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในฐานะเจ้าบ้านเรายินดีที่จะเป็นเจ้าภาพและดูแลเพื่อนต่างชาติที่มายังกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นโค้ชหรือว่าแฟนคลับ เราจะให้การต้อนรับที่อบอุ่นโปร่งใสและสร้างความทรงจำที่ดีในขณะที่อยู่ในประเทศกัมพูชานะเรื่องราวที่ทำให้เกิดอารมณ์หรือความไม่พึงพอใจต่อกัมพูชาของเราควรหลีกเลี่ยงอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมหรือแสดงความคิดเห็นบนสื่อสังคมออนไลน์นะ ฟังไว้นะกัมพูชาทั้งหลาย นี่คือภาพลักษณ์ ที่ ลูกชายของท่านฮุนเซนต้องการให้กัมพูชาแสดงออกต่อชาวโลกเลยว่าประชาคมอาเซียนนะ เราหวังและเชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นอีกเนื่องจากกัมพูชากำลังเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 พฤษภาคม และอาเซียนพาราเกมตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน กัมพูชาทำงานหนักมากนะตั้งแต่มิถุนายน 2020 เนี่ยหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการจัดงานสหพันธ์กีฬานักกีฬาและผู้ร่วมงานทุกคน ดังนั้นเราในฐานะชาวเขมรต้องทำงานหนักมีส่วนร่วมอย่างมีความสุขและสร้างความทรงจำให้ตัวเองและเพื่อนต่างชาตินี่คือข้อความที่ลูกชายของฮุนเซนได้สื่อออกมาถึงประชาชนชาวกัมพูชา ทุกๆคนรวมถึงผู้ที่อยู่ในคลิปนี้นะ จำไว้ว่าการกระทำของคุณนะประชาคมอาเซียนเขาเห็นเขารู้หมดแหละนะ ยิ่งทำอย่างนี้ยิ่งตอกย้ำว่ากัมพูชานะไม่ควรจะ อยู่ในเวทีระดับ ภูมิภาคหรือว่าระดับโลกเพราะการกระทำของคุณมันไร้อารยะนะประเทศที่มีอารยะแล้ว เขาจะไม่ทำแบบนี้นะ ต่อนักกีฬาเขาจะเป็นเจ้าภาพที่ดี นะถึงจะเขาจะโกงยังไงเขาก็โกงอย่างมีศิลปะนะคะแล้วที่เนี้ยมาฟัง ข้อความคิดเห็นของชาวกัมพูชา ว่าเขาเห็นดีเห็นงามเห็นด้วยกับพวกคุณที่อยู่ในคลิปนี้หรือเปล่าหรือการกระทำแบบนี้นะและรวมทั้งผู้ที่มาชมคลิปนี้ที่เป็นชาวกัมพูชานะเห็นดีเห็นงามกับคลิปนี้ชอบใจที่ชาวกัมพูชาทำแบบนี้ก็เชิญแสดง ความคิดเห็นและก็ความไร้อารยะของพวกคุณเลยนะคะเดี๋ยวฉันบล็อกเอง ทีนี้เราก็มาฟังความคิดเห็นนะของชาว กัมพูชามั่งนะเขาคิดเห็นอย่างไรนะเขาคิดเห็นเป็นเช่นไรเกี่ยวกับการกระทำของกลุ่มคนที่ว่ามาตะโกนขับไล่นักกีฬาประเทศไทยนะคะ ดูคอมเมนต์นี้เขาบอกว่า เราเป็นเจ้าภาพควรรักษาศักดิ์ศรี ในกีฬานะ นี่คอมเมนต์นี้พูดแบบนี้นะคะ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าสนับสนุนคำพูดของเจ้าของโพสต์ของพี่ชายนะเขาเรียกว่าพี่ชายก็คือคุณฮุนมานีนี่แหละนะ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่ากีฬาเป็นเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพไม่ใช่ศัตรูนะ อีกคนนี้บอกว่า ดีหรือไม่ดียกย่องหรือดูถูกเราแต่ละคนในฐานะเจ้าบ้านไม่ว่าอะไรเราต้องปฏิบัติต่อแขก ของเราให้ดีเพราะว่าเป็นเรื่องของชาติหน้าตาของชาติอยู่ที่เราทุกคนเป็นผู้ก่อตั้งอย่าปล่อยให้คนอื่นตัดสินคุณในเรื่องเล็กๆที่แย่ที่สุดแสดงว่าคนนี้พอมีสติปัญญานะคะ อีกคนนี้เขาบอกว่า โปรดรักษาศักดิ์ศรีและเป็นเกียรติของชาติ นะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะเขาบอกว่าเป็นเจ้าบ้านแทนที่จะแสดงสปิริตเจ้าบ้านแต่กลับแสดงด้านลบของประเทศตัวเองให้ทั่วโลกได้เห็น แทนที่จะได้รับคำชื่นชมด้านบวกแต่กลับแสดงด้านลบให้เห็นแทนที่จะได้โปรโมทประเทศในทางที่ดี กลับแสดงด้านไม่ดีออกมานะอีกคอมเมนต์นี้เป็นของคนเขมรนะคะ แพ้ชนะไม่สำคัญมันไม่เหมาะสมที่จะทำแบบนั้นกับแขก กับลูกค้าเขาพูดว่าลูกค้านะ คนนี้บอกว่าจะสนับสนุนการว่ากล่าวสุนทรพจน์ของท่านประธานาธิบดีนี่ไม่เหมาะสมอย่างสิ้นเชิงเมื่อเราจัดงานใหญ่เช่นนี้รัฐบาลทำงานหนักและใช้เงินจำนวนมากเพื่อต้อนรับแขกอย่างดีไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยเหมือนไล่ผู้มาเยือน นะเห็นไหมของคนเขมรที่คิดได้ก็มี นะเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการกระทำของพวกคนที่ เขมรไร้อารยะกลุ่มหนึ่งนะ คนนี้บอกว่า ไม่น่าเลยนะและคนนี้ก็บอกว่าเสียใจจังที่เกิดเรื่องแบบนี้ในฐานะเจ้าของบ้านเราควรรักษาศักดิ์ศรีไว้อย่างแน่นอน อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า แฟนเขมรไม่ควรทำเช่นนี้แพ้ชนะการแข่งขันคือกีฬา กีฬานำพาความสุข แล้วก็มิตรภาพ นะ เราควรให้ความสำคัญกับผู้อื่นในฐานะเจ้าบ้านแน่นอนเราจะได้รับคุณค่ากลับคืน มาอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีใช่คอมเมนต์หนึ่งแล้วกันนะจะอ่านแค่คอมเมนต์นี้แล้วนะเพราะว่าเวลาก็เยอะแล้วเดี๋ยวมีปัญหากับการอัพคลิปมากนะเวลาเกิน10 นาทีก็อัพไม่ได้ หวังว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในฐานะเจ้าบ้านเราต้องยึดมั่นในศักดิ์ศรีมอบรอยยิ้มและคำทักทายที่อบอุ่นแก่นักกีฬาทุกชาติแน่นอนเราตื่นเต้นสนุกและชื่นชมยินดีกับชัยชนะของผู้เล่นของเราและเราต้องการแสดงกำลังใจการสนับสนุนของเราแก่พวกเขาแต่เราสามารถทำได้ภายใต้ภาพลักษณ์เชิงบวกคนนี้ก็ยังรู้ กีฬามากกว่าการแข่งขันแพ้ชนะแต่เป็นการสาธิตให้ชาวเขมรรักสามัคคีเฉียบคมและมีศักดิ์ศรีชัยชนะที่แท้จริงคือชัยชนะที่เป็นมิตรและความชื่นชมอย่างสันติจากผู้เล่นและแฟนๆของพวกเขาอันนี้ก็ ดูมีสติปัญญานิดนึงนะคะ คนนี้บอกว่าฉันอยากจะเตือนเพื่อนๆร่วมชาติของเราว่าในประเทศของเราหรือประเทศอื่นๆมีทั้งคนดีและไม่ดีเป็นเวลานานแล้วเรายังคงมีแนวโน้มที่จะพูดและโจมตีกันโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย ส่งต่อๆกัน คุณทุกคนต้องรู้ว่าใครที่ต้องเผชิญบนเวทีนานาชาติก็คือผู้เล่นของเราครั้งหน้าถึงตาของเราที่จะไปบ้างบ้านเขาเขาทำแบบนี้จะรู้สึกยังไงใช่นะแต่ว่าไทยนะ จะบอกให้ว่าคนไทยเป็นคนยังไง คนไทยใจดีนะมีเมตตา แล้วก็ให้อภัยเก่งนะ แต่ว่า ถ้าละใครทำให้คนไทยเจ็บแค้น ไทยจะไม่ลืม แต่ไทยจะเอาคืน ใครทำไทยเจ็บ แค่1แผล คนไทยจะให้คืน10แผล พวกคุณจำไว้ คนไทยใจดี แต่ไม่เคยลืมความแค้นจำไว้นะคะ คนทุกชาติที่ทำให้ไทยแค้นนะ ที่กินข้าวไทยนะ แต่ทำหม้อข้าวไทยแตก จำไว้ มันจะได้รับการชดใช้อย่างสาสม ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมนะคะ และคลิปนี้ก็สวัสดีเพียงเท่านี้ค่ะ